เอฟ ซี คุณลุงคุณป้านะคะ เอฟ ซี นายช่างคุณนายสวนผักนะคะ วันนี้แอดย่าก็เข้าไปดูคลิปนะคะ หลายคลิปของคุณลุงคุณป้านะคะ อืม ดีใจเหลือเกินนะคะ <laughs> ดีใจนะคะ โอ้ยนะคะ สิ่งดีๆมากมาย ที่ จำปาดงนครนะคะ ร้อนนะคะ เปิดพัดลมดังมากนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะเนาะ ขอให้ลุงให้ป้ามีแต่สิ่งดีๆ no สน no care นะคะ คุณลุงคุณป้าอะไรที่มันไม่ไม่โอเคนะคะ no สน no care นะคะ วันนั้นถ้าไปขายของมาวันเสาร์ถนนคนเดินนะคะ มาจนดึกนะคะแม่ๆมาถึงนะคะ ไม่ไม่ได้ดูไลฟ์สดลุงนะคะ คุณลุงนะคะ ลุงช่าง ดูจนดึกเลยนะคะ <laughs> ดูจนแบบอืมหลับนั่นนะมันนอนไม่หลับเลยนะ ดูถึงจนตีหนึ่งตีสองโน่นนะคะ ก็ขอให้ลุงป้าสู้ๆนะคะ ให้พ้นทุกอย่าง เฮ้ย เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เมื่อกี้ก็ไปส่งเรื่องคดีตักไข่ยังไม่เสร็จเนาะ โอ้ย อะไรนักหนา นี่แหละเขาถึงบอกว่าเวลาทำดีมันทำยากนะคะทำไมถึงมีคนไม่ดีนะคะ มากมายนะคะ ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ เพราะว่าคนทำดีมันทำยากจริงๆนะคะเนาะ เห็นใจมากๆเลยสงสารมากเลยค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แอดย่าสงสารนะคะ นายช่างกับคุณนายสวนผักนะคะ เขาเรียกว่า มัน เขาเรียกว่าบุตรอะไรนะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะ โอ้ยทำไมมารเยอะแยะมากมายจริงๆเนาะ โอ้ย ต้องเป็นทุกอย่างนะคะเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่า ตั้งใจทำดีนะคะ แต่บางอย่างสิ่งที่เราตั้งใจ มันกลายเป็นประสงค์ร้าย ทำดี คิดดีทำดีนะคะ แต่ก็มีอันไม่ดีมา มาลุกลามเสมอนะคะ ทำดีกับคนก็ไม่ขึ้นนะคะ จริงๆ นี่คือเขาเรียกว่าคนปีมะโรงนะ ปีมะโรงวันอังคารมันเหมือนกันเลยนะคะแอดย่าถึงแบบ เคยทำมาตั้งแต่ลูกอายุสิบเดือนนะคะ เป็นทุกอย่างเป็นทีแรก เขาขอเป็นประธานแม่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นอบตนะคะ ตอนเราอยู่มีหน้าที่ตำแหน่งนะคะ เราคิดว่าเออมีเพื่อนฝูง ชาวบ้านรักเรามากมายนะคะ อุ๊ยคนไหนก็ดีไปหมดอะดีแทบแบบทุกอย่างดีมากนะคะ พอเราหมดผลประโยชน์ พอแอดย่าเจอปัญหาชีวิตครอบครัวก็คือ โดนโกงค่าแรงแล้วก็สามีเสียชีวิตนะคะ เขาคิดว่าเออเราคงไม่เหลืออะไรแล้วนะคะเขาคิดว่าเออยังไงมันก็คงหมดประโยชน์นะคะเรียกว่าหมด คงไปไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอเราแค่ไปเซ็นค้ำเงินล้านนะคะ <laughs> แม่แม่ เอฟ ซี ยังไม่มีใครยอมเซ็นให้เรานะคะโอ้โหทั้งๆที่ทีแรกเหมือนจะกราบจะไหว้นะคะดีรักไปหมดนะดีอย่างโน้นดีอย่างนี้นะคะโอ้ยนะคะ คุยนี่ไม่ต่างกันกับ นายช่างกับคุณนายสวนผักเลยนะ จนแบบ เรานะถ้าเราทำอะไรนะที่เราลำบากเรายากจนเขาดูถูกดูแคลนช้ำใจมากนะคะแม่แม่ เอฟ ซี จริงๆแต่ถ้ายามเรายากจนเขาย่ำยีพอมั่งมีก็มีแต่คนอิจฉาเหมือนกรณีนายช่างกับคุณนายสวนผักนะคะ สมัยก่อนนะคะยามยากจนไม่มีฝาบ้านนะคะดูเขาสิดูเราสิเมื่อคืนไปฟังคุณป้านะคะฟังคุณนายสวนผักนะคะ บอกว่าเจ็บช้ำมากเลยคำคำนี้นะคะที่ นายช่างบอกว่าไม่มีที่ซุกหัวนอนคือทำที่ซุกหัวนอนนะคะนายช่างก็พูดถูกนะคะเพราะว่าแอดย่าก็เป็น เอฟ ซี แต่วันแรกนะคะตั้งแต่ยังไม่มีช่อง YouTube สักช่องนะคะแล้วก็มีช่องช่องหนึ่งเข้ามานะคะ ตอนนั้นที่มีสองผัวเมียเนาะก็ เข้าไปเราก็ไม่รู้ว่าหวังดีนั่นแหละเราก็คิดว่าหวังดีแต่ ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดนะคะเนาะ บางทีหวังดีจริงหรือไม่หวังดีจริงนั่นแหละ เขาก็บอกว่าเขาหวังดีแต่ว่าการกระทำมันก็ออกมานะคะ แล้วมันเป็นเหมือนเวรเหมือนกรรมทุกคนที่ออกไปจากนายช่างและคุณนายสวนผัก จะเป็นคนที่กลับมาทำร้ายนะคะนายช่างและคุณนายสวนผักแทบทุกคนนะคะ ทุกวันนี้แอดย่าไม่ได้ออกจากนายช่างและคุณนายสวนผักนะคะ แอดย่ากลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็คือมาอยู่กับครอบครัวนะคะ จริงๆไม่ได้ทิ้ง ยังเป็นกำลังใจและติดตามดูให้กำลังใจตลอดนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ จะไม่คิดทำร้ายทำลายนะคะ ลุงป้าเด็ดขาดนะคะขอการันตีนะคะ ในฐานะลูกผู้หญิงคนหนึ่งแต่มีอายุแล้วนะคะ ขนาดมีอายุแล้วนะคะ ยังมีคนแบบ นิสัยไม่ดีเนาะเข้าไปปลอมช่องนะคะ เอฟ ซี ก็เชื่อนะคะ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าส่วนมาก YouTube ผู้หญิงนี่ลำบากนะ <laughs> ลำบากที่ไปแอดย่า ไปนะคะด้วยหัวใจและความอยากไปนะคะโดยการเป็น เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้แอดย่าขอบคุณนะคะ เอฟ ซี และขอให้นายช่างคุณนายสู้ๆนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ